มีลูกค้าหลายท่านสอบถามหวานกันเข้ามานะคะว่าม่านลอนรางเทปกับม่านลอนรางจีบต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้หวานจะพามาดูค่ะและตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ม่านลอนรางจีบก่อนเลยค่ะม่านลอนรางจีบนะคะตัวรางนะคะจะเล็กกว่าม่านลอนรางเทปค่ะแล้วก็อุปกรณ์การเย็บนะคะต่างๆก็คือจะแตกต่างกันมากนะคะดูระยะการเย็บนะคะดูก่อนเลยว่าอันนี้คือม่านลอนรางจีบนะคะตรงด้านบนจะยังคงเย็บเป็นแบบตะขอนะคะแต่เราแค่แปลงแบบเย็บให้มันเป็นลอนแบบนี้เนาะแน่นอนแหละชื่อรางจีบนะคะมันก็มาจากผ้าม่านจีบนั่นเองเนาะก็คือเป็นรางของผ้าม่านจีบแต่เราเย็บแปลงแบบให้มันเป็นลอนนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ save budget เนาะอยากได้ลอนสวยๆนะคะไม่อยากจะได้จีบก็นี่เลยค่ะลอนรางจีบได้เลยเนาะความเป็นลอนของเขานะคะก็คือลอนข้างนอกนะคะก็จะเล็กกว่าลอนด้านในเนาะระยะลอนของเขาจะไม่เท่ากันแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเวลารูดต่างๆก็คือมันจะไม่เท่ากันนะคะนี่ค่ะรูดม่านทึบให้ดูนะคะเพราะว่าลูกค้าชอบถามว่าเวลารูดม่านทึบแล้วเป็นยังไงนี่เลยค่ะเป็นแบบนี้นะคะระยะลอนจะไม่เท่ากันแล้วก็แน่นอนนะคะยังคงต้องใช้ตะขออยู่นะคะในการเกี่ยวในการแขวนผ้าม่านแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือม่านลอนรางจีบนะคะและเดี๋ยวเราไปดูม่านลอนรางเทปกันค่ะว่าแตกต่างยังไงลืมบอกว่าม่านลอนรางจีบอยู่ในโปรโมชั่นนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะแต่ลอนรางเทปก็คือจะมีเพิ่มค่ารางนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสวยกว่าแค่ไหน นี่คือแบบลอนรางเทปค่ะวิธีการเย็บก็แตกต่างกันเลยนะคะแบบที่หวานบอกไปเมื่อกี้ก็คือนี่เลยค่ะข้างบนก็จะมีเทปเย็บนะคะเล็กๆเป็นรอยเย็บเล็กๆนะคะแล้วก็มีกระดุมในการแขวนม่านนะคะก็คือจะไม่ใช้ตะขอแล้วเนาะจะใช้เป็นแบบกระดุมนะคะแล้วตัวขนาดรางก็คือจะใหญ่กว่าม่านลอนรางจีบนะคะแล้วก็จะมีตัวเกี่ยวนี่ค่ะเห็นไหมแล้วก็มีความรูดแบบลื่นกว่ามากๆเลยนะคะนี่ค่ะการใช้งานก็คือรูดลื่นกว่ามากนะแล้วก็ตัวลอนนะคะเห็นไหมคะว่าระยะลอนเนี่ยของเขาจะละมุนเท่ากันทุกลอนเลยนี่ค่ะเป็นแบบลอนที่สวยมากนะคะคือแบบมันเขาเรียกอะไรมันจะละมุนค่อนข้างละมุนเนาะเดี๋ยวหวานจะรูดม่านทึบให้ดูนะคะนี่ค่ะม่านทึบก็จะเป็นแบบนี้นะคะลอนเขาจะแบบละมุนสวยมากๆนะคะแล้วยิ่งเราใช้งานไปนานๆนะคะความเป็นลอนของเขานะคะก็คือจะยิ่งเป็นลอนเด้งแบบเขาเรียกอะไรแนวตรงดิ่งเลยนะคะว่าต่อให้เรารวบปิดแบบนี้นะคะลอนเขาก็จะนี่เห็นไหมเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้านิดนึงแล้วนะคะคืออันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็เริ่มเข้าแล้วเนาะแต่ยิ่งเราใช้งานไปนานๆนะคะยิ่งมันเข้าลอนสวยมากๆและตัวนี้ก็คือผ้าในโปรโมชั่นของเรานะคะคือเนื้อหนามากเลยนะเนี่ยดูสิปิดแล้วมืดแล้ว แอบลองโอ้มืดมากเลย อันนี้คือลายผ้าตัวใหม่นะคะ บอกเลยแล้วก็อยู่ในโปรโมชั่นลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ก็อันนี้พามาดูนะคะม่านลอนรางจีบม่านลอนรางเทปแตกต่างกันยังไง ก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานเลือกให้เหมาะกับความชอบของแต่ละห้องแต่ละแบบที่ลูกค้าติดตั้งเนาะว่าห้องนี้อยากได้แบบนี้ห้องนี้อยากได้แบบนี้ก็ลองคละกันไปนะคะ เพราะม่านลอนรางเทปต้องเพิ่มค่ารางค่ะ แต่ส่วนม่านลอนรางจีบอยู่ในโปรนะคะ